ลูกค้าดูเสร็จเลยเขาคือเขาจะตอบพี่เอื้อมได้เลยว่าเขาเป็นหนังเขาไม่ได้เป็นเล็บ
อืม
คือเขาดูคลิปแล้วเขาจะรู้ไงว่าเขาเป็นอะไร
ใช่ ก็ผมก็ดูอยู่
แรง
ผมถึงได้มา
ไม่แน่ใจว่ะ
เวลาเราตัดเล็บอะนะ เราจะตัดซอก
ครับ
ไปทัน ไปทันโอเค ไปทันก็ไม่รู้แต่มันชาร์จได้6 โมง อืม
อันนี้
จะถามจานนี้ไม่ได้
เดี๋ยวพี่เอื้อมเอาหนังของหนูออก เลือดออกเราก็ต้องดูแลเรื่องแผล
ครับ
แผลหายแล้วน้องค่อยใส่วิกนะ
ชั่วโมงครึ่ง
ครับ
ชั่วโมงหนึ่งเต็มที่ขับไป ชั่วโมงนิดๆครับไม่ถึง อืม โก
จริงๆข้างนี้เขาจะไม่ถนัดงัดกันนะ
แต่ก็ไม่ให้ถึงสำคัญนะเรา
แต่ทำไมเราจะงัดได้เนี่ย
อ๋อ
มันจะมีเป็นไอ้
สารพัดเลย
เรียกว่า อะไรอ่ะไอ้ กรรไกรตัดเล็บที่มันมีตะไบแล้วมันมี เหมือนเป็นขอบเกี่ยวด้วยครับ
อันนี้เราไม่คัน
ฝั่งข้างนั้นไม่ค่อยคันใช่ครับ
ฟังข้างเจ็บข้างนี้
เจ็บข้างเดียว
อันนี้เจ็บเจ็บคันคันใช่ไหม
ใช่ครับ เหมือนมันอั้นๆอยู่
ตอนแรกน้องเข้าใจว่าน้องเป็นเล็บใช่ปะ
ใช่ครับ
แล้วน้องมาดูคลิปพี่น้องเลยเข้าใจว่าคนเราเป็นหนังใช่ไหมอืมใช่
น่าจะเป็นหนังแล้วล่ะ
อย่างนี้นี่คือหนัง เอาแบบไม่รู้สึกใช่ไหม
ก็
ถึงนี่เลยอ่ะ
ก็เจ็บแน่
หนึ่ง สอง หนังนี่มันนับ1 ถึง 3ไม่ออก นิดนะลูก
มาแงะถึงนี่แล้วห้ามไปแงะอีกแล้วนะ
ใหญ่ไหม ใช่
ไม่ใช่เผลอๆไปนั่งแคะแคะแคะอีก
ดูหนัง
ต้องเก็บทิ้งให้หมดเลยนะกรรไกร ตัดเล็บที่บ้าน
อืม
เก็บเอาแอบไว้หมด ดูดิ
โล่งไหม
ฮะ
ที่มันได้ลึก
หาย
หาย
แบบนั้นเพราะว่าแงะด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือว่าที่ได้ลึกขนาดนี้ก็คือว่าตัวน้องเองอะน้องตัดแล้วน้องก็เอาอะไรไปดันหนังก็เลยเข้าไปอัดอยู่
เข้าไปลึก
อืม
บางคนเป็นถึงตรงนี้เลยนะเป็นอยู่ตรงเนี้ย
อืม
บางถ้าหนูเอาหนังตรงนี้ไว้มากๆมันจะทำให้หนูปวด พอหนูงัดมากๆน้ำมันเข้าไปข้างในมันจะทำให้เนื้อเราปวดเนื้อเราจะเน่าอ่ะ
ฮะ
อืม
อันนี้หนูโล่งไหม
โล่ง
นี่ดีนะว่าหนูไม่บวมมาถึงตรงนี้ ถ้าหนูบวมขึ้นมาถึงข้างบนตรงนี้คือเนื้อหนูอาจจะเน่าแล้ว ดู
หายเลย
หายได้ไหม
หายเลย
โล่ง
โล่งเลย
ดูชิ้นดิ
โอ้โหเลิกเลย
อืม
ไปเริ่มไหม
อ๋อ อ๋อ
อย่าลืมนะไปเก็บกรรไกร
อาทิตย์
เผลอไม่ได้ค่ะทุกวันเลย
ไม่ก็คือแบบเขาจะรู้สึกแบบเขาอึดอัดไงเขาก็เลยงัดไงแต่ถ้าพี่เอื้อมงัดอย่างนี้แล้วแผลหายแล้วเอาวิกยัดเข้าไปในรู ปิดเดี๋ยวพี่เอื้อมจะทำให้ดูแล้วหนูจะหายขาด
อืม
ห้ามแงะแล้วนะ
อู้
ข้างนี้หนูงัดจนแหว่งเลยอ่ะ อีกข้างอ่ะ
อีกข้างหนึ่งงัดจนช้ำ
เขาใส่รองเท้าหัวเหล็กค่ะแล้วเขาคิดว่าเป็นเล็บขบอืม
เล็บขบ เขาก็ตัดแต่เล็บออกไง
ใช
แต่จ่ริงๆเราเป็นหนัง พี่จะตัดเล็บออกนิดเดียวเพื่อที่จะเอาหนังออกมา